กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม ROV อีกครั้งแล้วนะครับผมก็เกมนี้จะเป็นยังไงก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามผลงานหรือติดตามเกมอื่นๆต่อไปนะครับผมเนาะใต้รังคลิปไปลุย มอทอสเอาอยู่ไหม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ยเจอคีล่าด้วยกู
ไม่น่าอยู่
เอาอะไรดีวะ
ต้องเล่นอารมณ์ทอง
ของมานั้น
ฮะ
ของมานัด
อ่ะครับ มันก็เป็นป่าเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
ใช่เลย
ใช่ ไม่ได้เลือก
Hereafter, your heart only beats for me.
ตำแหน่งเลือก เขา เขาไม่ได้เลือกตำแหน่งนะแต่ตำแหน่งเลือกเขา
<laughs> ตำแหน่งเลือกครับอ่ะ
ใช่
จะกินนาลีหน่อยรอบนี้สภาพ ไหวปะวะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มีตัวล้วงนี่กูจงเลยเนี่ย
คีล่า
อืม เออว่ะมันวิ่งมาได้นี่ว่ะ
ดีวันนี้อ่ะ อ้าว
เอา
เอาไปกูเฉยอ่ะ
เอา
เอ้า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไอ้สัตว์
<laughs> กูว่าไม่น่ารอดว่ะเกมนี้ ตั้งแต่ยอนแล้วยอนลง
จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไอ้เหี้ยนั่นจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ไม่สลับเว้ย นี่ยกเลิกด้วย
อีกสิบวินาที
ดีดีผมกดทันไม่งั้นนัดไม่งั้นกดเทสมาแล้วเมื่อกี้
ไม่ เลือกเองอ่ะไอเวน เฮ้ยมันกดเล่นไปมั่วเลยว่ะท่านไอ้เมื่อกี้มันกดจะกดสลับกับผมเว้ยไอยอนอ่ะ กูกูว่าไม่ไม่ได้เรื่องแล้วล่ะ เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เราจะลงกันอีกแล้วเปล่าวะ
ไอ้เราลงจนชินแล้วอย่าไปกลัวเลย
โอ้
เออ
ไอ
มันมันจริง
เมื่อกี้ไอยอนมันมันเลือกตัวใช่ไหมแล้วมันกดสลับกับผมเว้ย
เอ้ย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อะไรของเขาอ่ะ
skill ไหนมันยิงไว้กิลเดอร์ หนึ่งหรือสอง
หนึ่งเปล่าสองเหรอ
สอง สองสอง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หนึ่งรู้สึกมันจะ กระเถิบอะไรได้
พุ่งพุ่ง
อ่ะ
เออ
พุ่ง พุ่งไปแล้วก็ผลัก
เป็นไง แค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าจะชนะหรือเปล่า
Shall we enter a covenant?
อืม
You will be mine forever.
ไม่
My turn.
เจ็บไปดิ
อืมไม่โดนไม่โดน
คอสไปป่าแล้ว
Nothing can stop me.
นี่แย่งบูด้วย
นี่ พิกซี่
กีล่าไม่มีบูไม่มีเมือง
เอ้าเราได้บูอะ
ใช่
เอาว่ะเอาว่ะ
นี่
อืมแล้วหน่อยไหมแล้วหน่อยไหม ดูไอ้ของกูออกอะไรบ้างวะอ๋อโอเคโอเคโอเคได้อยู่มั้งไอ้
My
อ่ะ
สม
loyal subjects, heed my call!
อันนี้ไม่ต้องออกแล้วงั้นน่ะ
เจ็บไปได้มีหน้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม นาคอสเคลียร์กะ นาคอสไม่เคลียร์กลางให้เลยอ่ะ โถอุตส่าห์ทิ้งเลนให้นาคอสฟาร์มนาคอสไม่ฟาร์มเสีย
The shackles of destiny
นาคอสเพิ่งไป
เปล่าใช่ไหม
have been broken.
เพิ่งไปถอยแดงเขามาน่ะ
อ๋อ เอาเวรแล้วฝั่งโน้นเขาจะเอาอะไรเขาไล่ฟาร์มอ่ะปะบูก็อยู่นี่แดงก็อยู่นี่
อืม
ไอ้ฝั่งนู้นเขาบริจาค
อ๋อเหรอ
นี่โดนไปดิโดนนะโดนนะ
ไอ้ฝั่งนู้นเขาต่อให้แค่นั้นบอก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 ไม่ต้องใช้หรอก
อ๋อไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ยเหรอ
อืม
เออ
ไล่ล่าฆ่าฮิกซี่
อืมน่าสนใจอาตินะ
Shall we enter a covenant?
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันติ
You will be mine forever.
ล็อก ปึ้ง
It's mine now.
<laughs>
แม่มาป่วนจริงๆไอ้เวน
An enemy has been defeated.
เอาเลือดหลังป้อมกูหายแกใครขโมยไปวะเนี่ย
อาคอร์ส
<laughs> เฮ้ย
แบบปิ้ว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 ไปนู่นแล้วน่ะ มันห้าวอย่างวะนา คอสกูเนี่ย
เอ
Follow me into the endless abyss.
อ
ซ้อนมันให้ได้ โบ๊ะนี่โว้ตอน่บางทีห้าหกร้อยห้าหกร้อยอยู่อย่างนี้
นี <laughs>
Heed my call!
ลูบลูบเขาแล้วจังหวะนี้
นี่
นี่ <laughs> ครึ่งหลอดไปดิ
<laughs> ไม่ได้ฟาร์มง่ายๆนะบอกเลย
ลูบเขาแล้วนะจังหวะนี้
<laughs> ผมกลับไปเคลียร์เลนกลางกับแป๊บ นาคอสไม่เคลียร์นั่นเลยอะ
Nothing can stop me!
อุตส่าห์แบบให้ฟาร์มแบบตรงกลางก็เกิดไวๆเงินดีๆไม่เอานาคอส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วหย่อนกูไปซะแหละรักป้อมจังเลยกดเขาแล้วก็ไปอยู่ในป้อมตัวเองเนี่ย
<laughs>
ของนาคอสตีแล้วเลือดเต็มบับ เลย
Shall we enter a covenant? You will be mine forever.
อืม
อืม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  อืม
ไม่ถึงวะ
ถอย
The shackles of destiny have been broken.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
คอมโบไปหนึ่งชุด สี่นาทียังอะสี่นาทีเอาได้นะป้อมอะจะได้รีบเคลียร์ไปจบพิกซี่เป็นไงเนี่ยศพขอโทษนางพิกซี่ปีกเธอ
My loyal subjects, heed my call!
ไม่เท่าปีกฉันหรอก
มีหน้าไหนมาบนวะ
เฮ้ยทำไมมีหน้าหนีหนีไปบนอ่ะ
ฮะ
มันทิ้งลาวิวไว้ล่างอ่ะ
Oh,
Dragon has been defeated.
เอ้าแล้วไม่ทำกันวะ
it's mine now.
ทำไมเขาทำกันอย่างนั้น
Fall for me!
yorn ไม่มาตีป้อมเหรอเฮ้ย
โอ้
Your team has destroyed a tower.
ไปดีฝ่ากูยอนไอ้หำ
เออ
An ally has been defeated.
โอ้โห
Follow me into the endless abyss.
โอ้ครึ่งหลอดไป
ไอ้นาคอสกันบนนาที
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันไม่กันหรอก
An ally has been defeated.
บายบายป้อมกู
Your tower has been destroyed.
อืม
You have defeated an enemy.
อืม อืม
Shall we enter a covenant? You will be mine forever.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
My loyal subject,
An enemy has been defeated.
เออ
Double kill. Your team has destroyed a tower.
trying to run away.
เอาป้อมล่างนี้ยอนเขาอยู่บนกันเยอะ
อืมตาย ว่ะโอ้ยตายว่ะ
Have been defeated.
มึงมาตีป้อมดิอีกมึงตีคีบหาพ่อ
โอ้
อืม
หายมึงให้ลมตีบ้าน
ยังฟาร์มอยู่ยังฟาร์มอยู่ยังฟาร์มอยู่
yorn
อืม
มึงไม่เห็น
ย้อน
พรุ่งนี้
เหรอว่าย้อน
เพื่อนสนใจ
พรุ่งนี้
ตีป้อมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้อมหน่อยเพื่อนฮัลโหล
Ultimate.
ให้กิลเดอร์ตีคนเดียวได้ไงเนี่ยเอาเอาเอาจนแตกเอาย้อนกูยังฟาร์มอยู่เอา
เออตายซะ
An ally has been defeated.
Jamba Ninjo Chungnabona.
มันจะแพ้กับอีแบบเนี้ย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
นี่คือต้องออกของตีไวมาตีป้อมเองไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมดักให้ผม ดักให้
Nothing can stop me.
An ally has been defeated. You have defeated an
เอ้ย
โอ้ยไม่ทันนั่นกล้วยเหรอวะโอ้เสียดายมาไม่ทัน
enemy.
My turn.
ช้าไป
The shackles of destiny have been broken.
ไปแย่งนาคอร์ฟ้าไปคุ
กลัวทีมจะชนะ
สำหรับเลเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จากตอนแรกอะเหมือนจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะหก
Shall we enter a
อืม
สิบสี่สิบ
covenant?
Your tower has been destroyed.
ตอนเนี้ยเก้าสิบกับสิบแล้ว
อืม
Forever.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
อืมหนีวะขอนิดนึงนี่
You have defeated an enemy.
โอ้ yorn yorn ทำอะไร
My loyal subject, heed my call!
พิกซี่ไปล่าง
It's mine now.
อื้อหือ
Enemy onslaught.
yorn ขิดแล้วฮะนัท
Shut down.
ปล่อยมัน
ถ่ายไป
Enemy double kill.
Follow me into the endless abyss.
ตั้งมันเพี้ยนตั้งแต่มันกดขอสลับตำแหน่งไปเรื่อยเลือกไม่เล่นมั่วซั่วไปหมดละ
Let the darkness embrace you.
โอ้ยแม่งเพิ่มเลือด ว่ะ
อืมกูล็อกให้แล้วอะย้อนทำไง
มันใช้อันติไปแล้วนะ เออมันใช้อันติไปแล้ว
เออ
Defeated.
แล้วเหนื่อยใจก็ย้อนแท้ฟิกเกอร์เข้าไปทำไมวะนะเห็นเห็นก็เห็นอยู่ว่าเขาตายแล้ว
การกลัวไม่ตายไงซ้ำอีกสักรอบโอ้โหว่า
อ๋อ
ผมตายแน่เลยวะกลับขอกลับก่อนนะ
นี่
แต่แต่ทำไมเกมมัน
Onslaught. Double kill.
เกมมันแลแบบต่อ
นี
Shackles of
เนื่องวะเกมมันแรงต่อ
่
destiny
เนื่องวะ
have been broken.
An enemy has been defeated.
อ่ะทีนี้มึงจะฟาร์มมึงก็ฟาร์มไปย้อนไป <laughs> เขาตายสี่แล้ว
ยังยังไม่เอาป้อมอีก
โอ้ยคีร่าเข้าหลังละคีร่าเข้าหลังย้อนละ
ตาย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 เอ
เรียบร้อยกู
อ
Ally has been defeated.
เฮ้ย
อ่า
คุณอยู่ฝั่งไหน
กูเชียร์ฝั่งนู้นเว้ย
เฮ้ยคุณอยู่ฝั่งนู้นด้วย
กูเชียร์ฝั่งนู้น
Heed my call!
กูเชียร์ฝั่งนู้น
ไม่ชงไม่เชียร์แม่งนะแครี่เราอะ
มันแปลกแล้วไอ้บ้าเนี่ย โอ้ย
มึงบ้าเปล่าให้กิลเดอร์ทำเลนตีป้อมเอง
Follow me into the endless abyss.
หัวจะปวด
My turn.
มาเอาป้อมกลางดีกว่า ล็อก
Shall we
เข้า
Legendary!
เออเขาแค่นั้น
Your team has destroyed a tower.
อืม
โอ้ยข้างหลังเขานัวกันอยู่ว่าคู่อริเขา
ไปดิไปดิ ออกเลนนี้คุณ
มันตีแล้วมันตีแล้วมันตีแล้ว
โอ้ยเวรกรรม
Nothing can stop me.
ไล่เลยไล่เลย คนละทางกันทั้งนั้นเลย
โอ้โหวิ่งไปกันจังวะ
Shut down!
เขาป้อมเลยเหรอ
แล้วแต่มึงอะแล้วแต่มึงอะ
เราวิ่งเข้าป้อมเราวิ่งเข้าป้อมแล้ว
แล้วแต่มึงแล้วแต่มึง
<laughs>
Executed.
มันยอมมาป้อมค่ะ
เอออย่าไว้ป้อมค่าดีกว่าเสียตังค์ให้ให้คนอื่น เดี๋ยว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 
The shackles of destiny
ไป ตั้งนั่งนั่งนั่ง
have been broken.
เฮ้ย
เอา
เอา
An enemy has been defeated.
เอามัน
อืมอืม
เอาแม่งสูตรเอาแม่งสูตร
An enemy has been defeated.
เอาให้สุดเดี๋ยวขอเคลียร์ล่างแป๊บนึงนะ
อะไรอยู่ๆก็เดินมาเจอเหยื่อฟรี
เดี๋ยว มามามาเอาป้อมกลางให้หน่อยใครมี damage บ้างวะ สองคนเราอะ
<laughs>
ใครมี damage ให้ตีป้อมได้บ้างอะ
แล้วเขาไปเอามังกรคนเดียวอ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ผมมีอยู่ มีอยู่ถึงหนึ่ง
ให้มันทำตัวเป็นประโยชน์ไว้ <laughs> ให้ยอนมันไปเอาปะแต่มันไม่ใช่หน้าที่มึงปะวะ
อืม
Your team has destroyed a tower.
<chuckles>
กูยังอยู่ปะยังอยู่ดิ
<laughs>
ไอ้นัทเราปล่อยให้ยอนไปแทงเหรอโอ้เราเราเก็บหลัง
Heed my call!
ยอนแทงเนี่ยโอ้ยไม่ใจเลย
ไปไปย้อนลากตีนไปเออ โอ้โหดูมันตี dark โอ้โห
An ally has been defeated.
เอายอนตายไปแล้วเหรอ
อื้อหือปิดไม่ได้ว่ะ มัน damage มันเริ่มไปนี่แล้ว เอากัน
โอ้
Ultimate!
อ๋อมาแล้วป่ามันไม่ได้เกิดแล้วอะมันโดนแบบล้วงจนแบบ
เราล้วงป่ามันหรือมันล้วงเรา
ไม่รู้ <laughs> ไม่แต่แต่ด้วยฝั่งเราอะโดนโดนฝั่งเราล้วงเอง
นี่ผมล้วงมัน
Follow me into the endless abyss.
เอาป่ะเอาป่ะ
โอ้โหตายว่ะ
โอ้โห สวยสวยสวยเอาหมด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 
มันเพิ่มเลือดปะอุ้ยอุ้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สู้ได้เนี่ย ทำเล่นไปแต่ไม่สู้ดีกว่า
เดี๋ยวไปสู้ดีกว่า เอาป้อมป้อมป้อม
เอาป้อมดีกว่าเอาป้อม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 มันไปดีแล้ว
ย้อนป่ามันไม่ต้องไปล้างมันแล้วช่วยเพื่อนตีป้อมดิเพื่อนโหล
เออแต่เอ้ยเอาสู้ได้วะสู้ได้วะเอ้ย คีปตีตายสาธุ
เอ้ยเอาผมไม่ลงหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
ลองไปรูดป้อมเล่นนี่เลือดป้อมเหลือพันสองเนี่ย
โอ้ยฟาร์มไปเรื่อยเปื่อยเลยว่ะย้อนกู damage มันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
Ninjo Chungnavona.
ยังไงก็ได้ย้อนขอให้มีประโยชน์หน่อยวะ
เอ้ย เอา อย่างน้อยก่อนมึงจะตายมึงเอาป้อมนี้ให้แตกดิยอน
เอา ยังไงย้อนยังไงย้อนย้อนป้อมป้อม ป้อมก็คือป้อมก็ยังอยู่
Nothing can stop me.
หุ้ยหัวก็จะปวด
ปอมบอกนู่นไงป้อมอ่ะเห็นเปล่า
เนี่ยเรียบร้อยแล้วป้อมคือป้อม
An ally has been defeated.
มันอันติอยู่มันอันติไปแล้วนะ
โอ้โหล้าง
โอ้โดนล็อกขา
โอ้ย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 เกือบ
เดี๋ยวคีบให้สูงสูงไว้ ถ้าผมแทงให้ใครจะตีป้อมให้ผมนะ
ไม่ต้องพึ่งนาคอสอะ
My loyal subjects, heed my call!
เรา เราเอา dark ได้ปะวะเอา dark ได้อยู่มั้ง
เอาได้เอาได้เอาได้เดี๋ยวผมคัดหลังให้ ปัง
ยังไงก็ตีเลยนะ
ปังคัดหลังให้
โอ้แทบไม่เข้าเลยนัดมาแล้วว่ะ
โอ้
อ๋อมาแล้วว่ามาเอาคืนว่ะ
เยอะว่ะ
Destiny have been broken.
มันเอาต่อปะเนี่ย
เอาสุดไปเนี่ย
มีมาตีแล้วนัดจะได้ตะกิ้ว
เอื้อตายว่ะ
เฮือ ไปแล้วแทงเข้าไปแล้วแทงเข้าไปแล้ว
<laughs> กูว่าคุณจะแพ้ว่ะสภาพเนี้ย
เฮ้ยป้อมเรายังไม่แตกนะทำเป็นเล่นเลย
ป้อมมันก็ยังไม่แตก
ยอน ยอนเองแทงเองกลัวอะไรวะ
<laughs>
เอามันเอาเอาสวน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 
เอ
สวนเลยสวนเลย
อ เราได้ dark ป่ะได้ด้วย
ฝ่ายเรากำลังดันป้อม
เอาว่ะ
ต้องได้แล้วแหละผมเข้าไปรวบตีนขนาดนั้นนะ
อุ้ยแม่งโอ้โหเลือดเต็ม ไอตัวนี้แม่งโคตรขี้โกงเลย อารมณ์คล้ายๆไอ้นั่นเลยไอขี่ม้าที่ตียิ่งเลือดเลือดเด้งอ่ะ
ย้อนมาวะเฮ้ยย้อนมาเอ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ของกูคิวแล้ว
<laughs>
Gavuna.
ย้อนกูเอาแล้ว
Enemy has been defeated.
อุ้ย ป้อมนะก็
อืม
ยังยังอยู่ก็ยังอยู่ตามการตาต่อไป
มึงลาวิวเหรอไอ้สัตว์
Your team has destroyed a
มาละกูมาละรอบนี้กูมาพร้อมคลิป
Your team
เฮ้ยเลือดป้อมเหลือสามพัน
You have defeated an enemy.
ไปเราไปรวมตัวข้างล่างดีกว่า <laughs> อ่ะยอมแพ้เลยอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ยอมแพ้ไอ้ตัวม่วงตีป้อมแตกเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวมุ่งตีป้อมแบกไม่ใช่ว่ามันยอมแพ้เหรอ
เออตัวม่วงตี
<laughs> ชนะแบบงงๆไอ้แย่
ก็จำได้ก่อนออกมาเลือดมันเหลือสามพันหรือสองพันกว่านี่แหละเราทิ้งตัวม่วงไว้ตี
<laughs>
เอาเว้ยในที่สุดวันนี้ดาวก็ขยับขึ้นหนึ่งดวง
เอ้ยได้ <laughs> กำไรกำไรแล้วหนึ่ง
Been so long that you and I have somewhere else to go. I gave you all I ever had and ended up alone. Yes, I know you're hanging with your friends and you don't answer after one A M. Now I know you'll miss me when I'm gone. I've heard every excuse, but I don't want you around. I think you've overused them and wasted all I am.